ช่วยให้หนังศีรษะดูแข็งแรง ลดปัญหาผมหลุดร่วงได้ถึง เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ไดแอน Extra Hair Fall Control
รถลากจากเรือนขุนนรงค์มาถึงแล้วอีโบตัน ยิ้ม
นี่ป้า คราวที่แล้วอีโบตันมารักษาตัวเป็นอาทิตย์กว่าจะหายอ่ะ ป้าไปบอกมันเถอะ ว่าที่นี่ไม่รับงานของเรือนขุนนรงค์อีก
มึงอยากให้คุณราตรีเฆี่ยนอีโบตันอีกคนหรือยังไงฮะอีกุหลาบ
มึง มึงไม่ต้องห่วงกู ไอ้นรกพวกนั้นเนี่ย กูจัดการได้
อืม อ๋อ ส่วนมึง ไปเตรียมตัว พญาจรันกำลังจะถึง
ไปได้แล้ว
เดี๋ยวข้าจะรอรับกลับด้วย
ขอบใจจ้ะ
นี่มึงจะกัดกูทำไมแม่มึงเป็นหมาเลยยับ เคยดูกูกัดดึงขาได้
บางกอกคณิกา ดูเวอร์ชันทีวีทางช่องวัน สามสิบเอ็ด ดูเวอร์ชัน UNCUT ทางแอป oneD.
ผู้ใด ต้องพยายามสักเท่าไรเพียงแค่ให้ชีวิตนี้เป็นอย่างใจ I can do I can do.